بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين เรามาพูดถึงการละหมาดในตอนที่เจ็ด นะครับ เปรียบการละหมาด กับมนุษย์ เปรียบการละหมาดกับมนุษย์ เพราะละหมาดนั้น พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงบัญญัติ การละหมาดให้กับมนุษย์ ไม่ได้ให้กับสัตว์ ดังนั้นเราจึงไม่เห็นในมัสยิดมีแพะละหมาดไม่มี มีวัวละหมาดไม่มี มีไก่ละหมาด ไม่มี เพราะการละหมาดถูกบัญญัติมาให้กับมนุษยชาติ ดังนั้น นักวิชาการก็เลยเปรียบการละหมาดกับมนุษย์ นะครับเขาจะเปรียบยังไง เขาเปรียบว่า หากเราจะเปรียบเทียบการละหมาดด้วยกับมนุษย์นั้น การละหมาดมีทั้งรูปแบบภายนอก รูปแบบภายนอกก็คือการยืนตรง การโค้ง การยะติดาล การ การสุญูดการกราบ สุญูดภาษาอาหรับ ก็คือกราบ ที่เราเคยทำมาแล้วนะ นั่นคือ รูปแบบภายนอก ก็คือท่วงท่า อิริยาบถเขาเรียกรูปแบบภายนอก นั่นคือการละหมาด การกระทำละหมาดที่ประกอบไปด้วย ชารัต อิหม่ามบอกไปแล้วว่า ก็คือเงื่อนไข เราฟังไปก่อน อย่าเพิ่งเครียดกับภาษาอาหรับ ฟังให้ชินหูต่อไปเราก็จะชินไปเองนะครับ การกระทำละหมาดที่ประกอบไปด้วยชารัตเงื่อนไขรูกุลองค์ประกอบสุนัตอับอาต สุนัตไฮอะห์ เดี๋ยวจะอธิบาย แต่ละอย่าง คำว่าชารัต ต่างๆของการละหมาด เขาจะเปรียบเทียบให้เราได้เข้าใจยิ่งขึ้น คำว่าชารัตต่างๆของการละหมาด จึงเปรียบเสมือนดวงวิญญาณ ชารัตเนี่ย ยังไม่เข้าละหมาดนะ ชารัตเนี่ยเงื่อนไขของการละหมาดเนี่ย ยังไม่เข้าละหมาดเช่น ต้องหันไปทางกิบละห์ อ่า ภูเก็ตเราก็คือประเทศไทยของเราก็คือทิศตะวันตก นะอ่า แต่กิบละห์ ของแต่ละประเทศอ่ะ อาจจะไม่เหมือนกัน ยุโรป ก็ทิศหนึ่ง นะ แถว อาหรับ ก็คือทิศหนึ่ง ไม่ว่าจะหันไปทิศใดก็คือหันไป กิบละห์ ที่เขาเดินเวียน บัยตุลลอฮ์ นั่นแหละ หันไปทางกิบละห์ แต่ในประเทศไทยในจังหวัดภูเก็ตของเรานี่ก็คือ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็คือ ทิศที่ ตั้งของกิบละห์ เขาบอกว่าชารัตเงื่อนไขต่างๆของการละหมาดจึงเปรียบเสมือนดวงวิญญาณ อันหมายถึง หากมนุษย์ไร้ซึ่งวิญญาณ แน่นอน เขาย่อมไม่มีชีวิต มนุษย์ ที่เคลื่อนไหวได้ เพราะมีวิญญาณใช่ไหม เห็นไหม มนุษย์เคลื่อนไหวได้เพราะมีวิญญาณ ต่อให้ร่างกายยังดีอยู่ ยังหนุ่มยังแน่น แต่วิญญาณไม่อยู่แล้ว ร่างกายเคลื่อนไหวได้ไหมไม่ได้เห็นไหม เขาเปรียบว่าการละหมาดเปรียบเสมือนดวงวิญญาณอันหมายถึงหากมนุษย์ไร้ซึ่งวิญญาณแน่นอน เขาย่อมไม่มีชีวิต เชกเช่นเดียวกัน หากละหมาดไม่มีชารัต แน่นอน หากละหมาดไม่มีชารัตไม่มีเงื่อนไข แน่นอนการละหมาดนั้นย่อมใช้ไม่ได้ ทั้งทั้งที่ชารัต อิหมัมบอกว่ามันยังไม่เข้าละหมาดเลย แต่เราต้องรู้ต้องวิเคราะห์ว่า ก่อนที่เราจะทำการละหมาด เราต้องวินิจฉัยวิเคราะห์ว่า ทิศไหนคือทิศที่เราจะหันไปทางกิบละห์ เดี๋ยวนี้ทันสมัยมีเข็มทิศ ถ้าหากว่าเราอยู่ในป่าดงดิบล่ะ เราจะต้องวินิจฉัยก่อน ไม่มีเครื่องมือ ต้องวินิจฉัยว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะไปตกทางด้านไหน ตอนนี้มันคล้อยแล้วเริ่มคล้อยแล้วมันขึ้นทางด้านไหนต้องวิเคราะห์ถ้าหากว่าเราไม่มีเข็มทิศ แสดงว่าการวิเคราะห์ตรงนี้ ยังไม่เข้าละหมาดใช่ไหมยังไม่เข้าเลย ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าทิศไหนที่เราละหมาด ถ้าหันผิดทิศละหมาดก็ใช้ไม่ได้ แสดงว่ายังไม่เข้าละหมาด นี่เขาเปรียบชารัตเปรียบเงื่อนไขก็คือวิญญาณ หากเราไม่มีชารัต ไม่มีเงื่อนไขของการละหมาดแน่นอนการละหมาดนั้น ย่อมใช้ไม่ได้ ส่วน รูกุล ที่อิหมัมแปลเป็นภาษาไทยว่าองค์ประกอบ ของการละหมาดนั้น รูกุลละหมาด มีสิบสามข้อ นะน่าจะเคยได้ยินบ้าง รูกุลละหมาดมีทั้งหมดสิบสามข้อ นะ แต่เขาจะเปรียบเทียบ รูกุลองค์ประกอบของการละหมาดนั้นเปรียบเสมือน ศีรษะและร่างกาย อ่า เปรียบเทียบรูกุลกับมนุษย์เนี่ย เมื่อกี้เปรียบเทียบชารัตเหมือนวิญญาณ เปรียบเทียบรูกุล เสมือนศีรษะและร่างกาย หมายถึงอะไร หมายถึงหากการละหมาดไม่มีรูกุล แน่นอน ย่อมไม่ถูกเรียกว่าละหมาด เชกเช่นเดียวกัน หากมนุษย์ไม่มีศีรษะและร่างกาย แน่นอน ก็ย่อมไม่ถูกเรียกว่ามนุษย์ จริงไหม อ่า นี่คือการเปรียบเทียบ เพื่อที่จะให้เรา เน้น ถึงความสำคัญของมัน ไม่ว่าจะเป็นชารัต ไม่ว่าจะเป็นรูกุล เพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ละหมาดของเรานั้นใช้ได้ อ่านะก็เลยเปรียบเทียบกับมนุษย์ ส่วนสุนัต อับอาต สุนัตสุนัตจริงๆเราแปลก็คือ สิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำ สิ่งที่ทำแล้วได้ผลบุญ ละทิ้ง ไม่มีโทษ นั่นคือสุนัต ก็คือแปลตรงๆนะแต่ในที่นี้เขาเรียกว่าสุนัตอับอาต เปรียบเสมือนอวัยวะต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเท้า มือ และอวัยวะอื่นๆอันหมายถึงหากมนุษย์ไร้ซึ่ง อวัยวะต่างๆแล้ว อะไรเล่าคือคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สมมุติว่า มนุษย์เนี่ย เกิดมาเนี่ยไม่มีมือ ไม่มีเท้า สมมุตินะ เราก็มีความบกพร่อง ถูกไหม เรายังเป็นมนุษย์อยู่ไหมยังเป็นมนุษย์แต่เราบกพร่องไง ไม่เหมือนคนอื่นๆไง ถูกไหมจะเดินไปไหนมาไหนก็ ต้องใช้รถเข็น ถ้าหากเราไม่มีเท้า ถ้าหากว่าเราไม่มีมือ เรายังมีศีรษะเรายังมีปากคนที่ไม่มีมือหรือมือใช้ไม่ได้เนี่ยคนพิการที่เราเห็นเนี่ยก็เขาจะใช้ปาก ในการคาบพู่กันวาดรูปเห็นไหม ดังนั้นหากเรา ไม่มีสุนัตอับอาตเนี่ย หากมนุษย์ไร้ซึ่งอวัยวะเขาเปรียบเหมือนเท้า เปรียบเหมือนร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกาย มือหรือเท้า หากเราไม่มีเนี่ย แล้วอะไรล่ะคือคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เห็นไหม นี่คือความสำคัญของสุนัตอับอาตนะครับ เชคเช่นเดียวกันเขาบอกว่า หากการละหมาดไร้ซึ่งสุนัตอับอาตแล้ว นะครับ ความสวยงามของการละหมาด เห็นไหม อะไรล่ะคือความสวยงามของการละหมาด หากมนุษย์ไร้เท้าไร้มือแล้ว ไหนล่ะ ความสวยงามของมนุษย์ สวยงามยังไงอ่ะมันบกพร่องจริงไหม เขาก็เปรียบว่าหากละหมาดเนี่ย ไร้ซึ่งสุนัตอับอาตเนี่ยก็ไม่ต่างจากมนุษย์ที่ไร้ซึ่งขาและแขน มันก็ไม่สวยงามเป็นคนนั่นแหละแต่ไม่สวยงาม แน่นอนที่สุดว่าการละหมาดนั้นย่อม ไม่มีความสวยงาม ถ้าขาดสุนัตอับอาต ฉะนั้น ท่านทั้งหลายสมควร อย่าได้ละทิ้งสุนัตอับอาตนี้เลย ถ้าทิ้งได้ไหมได้ ละหมาดก็ไม่เสียแต่มันไร้ซึ่งความสวยงาม นะเข้าใจนะครับ ต่อไปก็คือ สุนัตไฮอะ สุนัตไฮอะ ฟังไว้ก่อน นะครับ สุนัตไฮอะ เปรียบเสมือนขนต่างๆที่ประดับประดาร่างกายมนุษย์ให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็น เส้นผม ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้ว ไม่ว่าจะเป็นหนวดไม่ว่าจะเป็นเคราไม่ว่าจะเป็นขนตา และอื่นๆ หมายถึง หากเราละหมาดโดยละทิ้งสุนัตไฮอะ ก็ไม่ต่างจากร่างกายของเราที่ ปราศจากขนคิ้ว ปราศจากขนตา ปราศจากผม ซึ่งมันดูแล้วมันก็ไม่สวยงาม ถูกไหม เราลองดูนะตอนหนุ่มๆเนี่ยมีผมดก ดูสวยงาม สมกับวัยหนุ่มพออายุเยอะ หัวล้าน ไม่มีผมเลย เป็นมนุษย์ไหมเป็นมนุษย์นี่แหละแต่ยังไงมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ถึงความสมบูรณ์แบบ อ่าเขาบอกว่า หากการละหมาดโดยละทิ้งสุนัตไฮอะห์แน่นอน การละหมาดนั้นน่ะ ก็จะเกลี้ยงเกลาน่ารังเกียจ อ่า เหมือนกับคนที่ร่างกายของเขาเกลี้ยงเกลาไม่มีขน เห็นไหมเขาบอกว่าสุภาษิตบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าไก่ไม่มีขนนี่แปลกๆไหม อ่าไม่เฉพาะไก่หรอก มนุษย์เนี่ยถ้าไม่มี หนวดไม่มีเคราไม่มีผมไม่มีคิ้วไม่มีขนตาเนี่ย ความเข้มของใบหน้าเนี่ยมันก็จะลดลง นะความสง่า ความขึงขังของใบหน้าเนี่ยมันก็จะลดลง เขาก็เปรียบว่า หากละหมาด โดยที่ละทิ้งสุนัตไฮอะห์เนี่ย ถ้าเราทิ้งทั้งหมดเลยอะ แต่มันก็มีบ้างที่เราทิ้ง ถูกไหม ขนบางอย่างเราก็ไม่อยากมีขนจักระเร่เราก็ไม่อยากมีถูกไหมอ่า หากละหมาดโดยละทิ้งสุนัตไฮอะห์แน่นอนการละหมาดนั้นก็จะเกลี้ยงเกลาน่ารังเกียจเหมือนกับคนที่ร่างกายของเขาเกลี้ยงเกลาไม่มีขนดังนั้น ละหมาดของเราจะสวยงามได้อย่างไร คือเขาจะ เปรียบเทียบให้เราเห็นถึงคุณค่าของสุนัตไฮอะห์คุณค่าของสุนัตอับอาตคุณค่าของรูกุลคุณค่าของชารัต ย่อมไม่สวยงามอย่างแน่นอน หากละหมาดของเรา ละทิ้งสุนัตไฮอะห์ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราอย่าได้ทำเป็นเล่นๆหรือทำเป็นเบาๆโดยละทิ้งสุนัตไฮอะห์นี้ อิหมัมยกตัวอย่างสุนัตไฮอะห์ก็คือการยกมือ ทั้งสองข้างตอนเริ่มละหมาดเนี่ย ยกมือลองยกดูสิ ตอนที่เราจะกล่าวอัลลอฮุอักบัรนี่แหละ ไม่ยกถ้าเราไม่ยกมือเนี่ยเราทิ้งสุนัตไฮอะห์ ถามว่าสวยไหมไม่สวยไม่สวยงามเลยอยู่ๆก็อัลลอฮุอักบัรกอดออกเลย ไม่สวยใช่ไหม อ่านี่แหละ การละทิ้งสุนัตไฮอะห์ ตอนนี้เรารู้แค่เพียงชื่อ และความหมาย ของแต่ละหัวข้อ แต่เรายังไม่ลงรายละเอียดว่าสุนัตไฮอะห์มีอะไรบ้างดังต่อไปนี้ สุนัตอับอาตมีอะไรบ้างดังต่อไปนี้เรายังไม่เจาะ รูกุลของการละหมาดองค์ประกอบของการละหมาดมีสิบสามข้ออะไรบ้างดังต่อไปนี้เงื่อนไขก่อนจะเข้าละหมาดมีอะไรบ้างดังต่อไปนี้วันนี้เรายังไม่คุยยังไม่พูดถึง แค่เพียงอธิบายว่า หัวข้อสำคัญเนี่ยมันคืออะไรชื่อว่าอะไรมีความหมายว่าอย่างไร นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราอย่าได้ทำเป็นเล่นทำเบาความโดยละทิ้งสุนัตไฮอะห์เพราะว่าโลกดุนยาณปัจจุบันนี้ โลกนี้เส้นผมและขนต่างๆตามร่างกายของเรานี่แหละ ที่เราต่างก็ตกแต่งมันอย่างสวยงามใช่ไหม มนุษย์ก็แต่งทำทรงผมเสริมหล่อเสริมสวย มีการกันคิ้วมีการกันจรมีการแต่งหนวดแต่งเคราใช่ไหม ปัจจุบัน มนุษย์ก็ทำเช่นนี้ เราตกแต่งมันอย่างสวยงามด้วยการทา และการย้อมย้อมผม ให้เป็นสีหลายสายสีนะครับย้อมในรูปแบบต่างๆดังนั้นในเรื่องของการละหมาดนั้นเราจะต้องทำให้งดงามยิ่งกว่า ใช่ไหม ใบหน้าของเราเรายังตกแต่งเลยผมเรายังต้องตัดเลย ยังต้องมีทรงเลย หนวดเรายังต้องแต่งยังต้องโกน ใช่ไหมแต่การละหมาด ยิ่งไปกว่านั้น จะต้องทำให้มันงดงามยิ่งกว่า ด้วยการทำสุนัตไฮอะห์ มาปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ เข้าใจไหมนี่อิหมัมอธิบายหัวข้อหลักๆก่อนวันนี้ ครั้งต่อไปค่อย ลงรายละเอียดเพิ่มเติม แค่นี้ก่อนวัลลอฮุอาลัมวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์